ป๊า
เห็ดผึ้งขาลายจ้า
ดเห็ดผึ้งคาลายโอ้โห
อุ้ ยหมูหนึ่ง
ป๊าดนี่
ป๊า ด จักดอกนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเอกับนุพาเลาะพาลุย วันนี้ก็พามาเลาะมาลุยที่ป่าบ้านคนาตำบลตะตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่1 กรกฎาคม 2567นะสาวเอ
จ้า
จะหมานไม่หมานก็ไปรอลุ้นรอชมกับสาวเอกันดีกว่าไป
ไปจ้า หมูแดกแหกหมาเนาะเขาปลามา
จ้า
เห็ดผึ้งแดงสี เดี๋ยวละ เอาดอกนี้ก่อน โอ้ นี่จ้าอีกดอกนึงเห็ดผึ้งเขากำเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยกำลังออกงามๆจ้ะ
ขางามๆเนาะสาวเอ
อีกดอกนึง
ได้ไหม
อู้
โอ้หัวหลุดแล้ว
หัวรุดเพิ่น มันต้องหมูขาเพิ่น มันต้องงัดในเนาะ
เอลงมา
จ้ะ อีกดอกนึง ดอกเพิ่นคือบ่ค่อยใหญ่วะเนาะ สวยๆจ้ะ
สีสวยมากเลยอ่ะ
แม่นจ้ะ
สาวเอ
งามเนาะ
จ้า
ดอกนึงโอ้ดอกน้อยเพิ่นพร้อม จ้ะโอ้ยดอกเดียว
เราแอบอยู่สาวเอ
ดอกเดียวก็ บ่เป็นหยัง เอาไปตื้มกันเนาะ
จ้า
ถือว่าหมาน โอ้พออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเขากำ งามๆจ้ะ เอ้ดอกนี้แหม ดอกนั้นได้บ่
ดูดิสาวเอ
โอ้เพิ่นเน่าแล้วบ่ต้องเอาดอก
มันเป็นย่างไว้เป็นเชื่อ
จ้า
เริ่มแล้วเนาะสาวเอ
จ้ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป็นไข่เห็ดละโงกอะไรเนาะเช็คก่อนดิ
อ้าว โอ้เห็ดละโงกขาว
นี่
นี่
โอเค ไป
เก็บเร็วๆจอดแล้ว
มีรถมา
จอดแล้วจอดแล้ว
ตรงนี้อีก4ไข่
จ้ะ
มัน
นี่จ้ะ โอ้โห
โอ้ย
เห็ดผึ้งจ้า งามเนาะเอ้ย
จ้ะ กิ้งกือโอ้
นี่จ้าเห็ดผึ้งขาเน่าเนาะ นี่ขาเพิ่นสิโอ้โห แต่ว่ามือขาเพิ่นบ่เน่า
สวยอยู่
แต่จับแล้วมันสิเป็นสีคือจังเห็ดผึ้งขามเนาะมึง
จ้ะ
โอ้ย
มาแล้วสาวเอ
จ้าออกอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เลยคนเอาปะเนี่ย
ไม่ดึงนะเมื่อกี้
เอาเหรอ โอ้โหเห็ดอะไรงูอะไรไม่ต้องบอกนะจ๊ะ ไข่ใหญ่มาก เริ่มแล้วจ้ะ รออีกสัก 2-3 วันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ อันนี้เขาก็มาไกลเติบอยู่เขาก็ฐานบนเนาะ ฐานบนฐานล่างเห็ดยังไม่ออกเนาะ
จ้ะ
รอเลาะมึงข้างล่างเห็ดยังไม่ออกยังบ่มี
อีกสองไข่ สวยงามตามท้องเรื่อง
จ้ะพิกัดกระทางบนละจ้ะ คันให้ซีซี่บอกว่าหมองใดเห็ดออกจังซี่ก็บอกบ่ได้หรอกเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮาก็ย่างไปทั่วเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บอกบ่ถือคือกันว่า หม้องนี้จุดนี้เขาเอิ้นอีหยังจังซี่นะ
จุดใด จ้ะ บอกได้แต่ฐานบนเนาะ
จ้ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งขมเนาะ
จ้ะ
มันสิออกขมๆ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เกิดน้ำมันอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นจังซี่ก็ขมคือกันจ้ะ เห็ดกาแฟ สองดอกเนาะ
จ้ะ
ตุ่มๆงามๆ
กำลังออกแล้วค่ะเอ๋
แม่นจ้ะ
งามๆจ้า
จ้า
มาจ้าทุกคน
โอ้ ยไข่เห็ดละโงกจ้ะ นี่
ทางไหนสาวเอ๋
ทางนี้เดี๋ยวเริ่มเก็บต้นนี้ไป <laughs> นี่
ก็ที่ผู้เดียวเนาะ
มาเก็บไข่เห็ดละโงก
มื่อนี้ก็มากับเอื้อยกับอายฝั่งศรีสะเกษเนาะสาวเอ๋
จ้าพามาเลาะ
พามาเลาะพามาลุยน้ำ นะ อยากได้ไข่ละโงก
<laughs>
กำลังเริ่มแล้วเอื้อย
กำลังเริ่ม
แมน
ถือว่าถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะโผล่เยอะเนาะ
แมนจ้ะ
จังสี่ มื้ออื่นน่าจะโผล่หลาย
สาวเอ๋นี่
ไหน
ตรงมือนะ
อ๋อ มื้ออื่นน่าจะโผล่ขึ้นแบบอันนี้แน่ๆเลยเนาะนี่ขันจังสี่แล้วนี่
อยากได้เป็นตุมๆนะ
ไม่อยากได้ไข่เนี่ยอยากได้ตุม
จ้ะ งกขาว
โอ้ขาวจ้า โอ้
โอ้ยขอเก็บ
เก็บไป เก็บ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 ไปฟังนั่น
<laughs>
อันนี้ อันเพิ่นกินเนาะแมงเพิ่นกิน กิ้งกือเพิ่นกิน
แม่นกิ้งกือ
หาดูใกล้เขาแถวๆนี้นี่
ไป มีอีกสองไข่
สองไข่น้อย
ไข่น้อยๆ น่าจะละโงกขาวหรือเปล่า
ละโงกขาว
อืม
คันเอาไว้ให้เพิ่นใหญ่ก็สิบ่ใหญ่ดอก เพราะว่าคนอื่นเห็นก็สิเก็บนะ
<laughs> ไม่ใช่เราก็เขานี่แหละนะ
แม่นว่าแม่นเฮากับเขานี่จ้ะ
จ้า นี่ เจเราก็เจอคือกัน ไข่บักเอกนี่ทุกคนกำลังเริ่มแล้วนะ ป้า
เห็ดผึ้งขาลายจ้าอุ้
ดเห็ดพึ่งคาลายโอ้โห
ยหมูหนึ่ง
ป้าดนี่
ปาด จักดอกนี่
นี่เอ้ยนี่นี่นี่
ปา ด
เหลืองบอก
จ้าแล้วนะ
เก็บเลยจ้า
เห็นของชอบเลยเห็นตรงนี้
อุ้ยมันมือเลยเนาะ
มันมือ
ว้าว
นั่น ฝั่งนู่นก็เจอแล้ว
นี่
มันจ้า
มันจ้า
อีกสองดอก
สวยๆ สามสี่ดอกงามเนาะ
จ้ะ สวย
นี่จ้ะอีกดอก โอ้โห
ตรงนี้อีกหนึ่งดอก ดอกใหญ่ๆ
สวยๆ นี่จ้ะ
ขาลายอีกสองดอกนะคะ
เก็บน้ำกุลข้าเจ้าเนาะข้าเจ้าเก็บไปอุ้ยอันนี้แฟด
โอ้โห ดอกนี้ ใหญ่มากทุกคน ป๊าด
เห็ดอะไรเห็ดผึ้งกาแฟหรือว่าเห็ดผึ้งตับไก่เนาะ
กาแฟ แม่นจ้ะ
แล้วแต่คนเอิญเนาะอู้มึงดอกเพื่อน <laughs> สองดอก
โอ้โห
อู้มึงดอกนี่ เก็บเนาะ
เก็บเลย
อู้เพิ่นก็ยังแข็งๆอู้ค่ะ อุ้ย
เกือบเท่าหน้าสาวเอแล้วมั้งนี่
ว้าดอกใหญ่อีหลีจ้ามึงดอกนี่
สวยๆเลยโอ้ย นี่จ้ะทุกคน
สองดอก
โอเคจ้าสาวเอมาวันนี้ได้เวลาสรุปผลงานของเรากันแล้ว
จ้า
ได้เห็ดอะไรกันบ้างจ๊ะ
อันนี้ก็เป็นเห็ดรวมเนาะส่วนมากกะเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งตับไก่หรือเห็ดผึ้งกาแฟเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็เห็ดขาวจ้ะ
วันนี้ก็ถือว่ายังมานอยู่เนาะ
จ้าหมานอยู่จ้ะ
หลักๆโซนที่เราขึ้นวันนี้ก็จะเป็นโซนบนเนาะจ้า
ส่วนบนจ้า
เอ้ยแต่เมื่อช่วงเช้าก็เริ่มมีขายเห็ดละโงกแล้วเนาะ
จ้าแมนเมื่อเช้านี้ก็ได้ไข่เห็ดละโงกอยู่ อยู่หมู่สองหมู่เนาะจ้า
แม่น โอเค สาวเอ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ